ไทยงง
เอาอีกแล้ว ไปเรื่อยรู้อีกแล้ว
ชา ไทย
วัดอะไรที่หนูไปดูเปรตอะ
วงชาติ
เปรตทำความไม่ดีแล้วก็เจอพระองค์ใหญ่สวดมนต์ให้พร
ทั้งฟัง
ขอบคุณทุกคนเลยเข้ามาเชียร์เข้ามา ให้กำลังใจให้เวลาย่าเนี่ยโอ้เจ๊ปุ๊กคนสวย
ประเทศไทยของเราชา
เจ๊ปุ๊กคนสว
ติไทย
ย
วงชาติรัฐ
ย่าเข้าไปให้
ต้องช่างเราส่วน
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้ประแจไม่ทันเลยเนี่ยนกขมิ้นด้วยเนี่ย
ส่วน
ย่าเข้าไปให้ประแจไม่ทันเลยเนี่ย
ประเทศไทยของเราชาติไทย
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะ มันมีผลไหมอะให้ประแจไม่ทันอะไรเนี่ย
วง ชาติรัฐ ไทย
<laughs>
ส่วน
ไม่เป็นไรใช่ไหม
งง ทุ่งคังกังเกา
วันนั้นฟัง ไม่ใช่ฟังเนี่ยดู
ประเทศไทย
น้องที่เขาเป็นครูเนี่ย
ไทย
เขาเล่าเรื่อง การให้ประแจ
ประเทศไทยองค์ชาติไทย
สวน เสียงหน่อย
ยัง
นักร้อง
ยัง
อืม
ประเทศไทยองค์
นักร้องนักร้อง
ชาติไทยองค์ชาติรัฐ ไทยทุกส่วน
มัวมัว
ไทยทุกส่วน
น้องที่เขาเป็นครูไอ้เนี่ยครูวันอ่ะ สวีเดนก็พูดถึงว่าการให้ประแจกับทุกคนที่เข้ามาร้ายเราแล้วมันเหมือน
ประเทศไทยองค์
เป็นการร้ายกลุ่ม
ชาติไทย
เหมือนเชียร์กันเอง
องค์ชาติรัฐ
ย่าก็เลยไม่ค่อยไปเอา
ไทยทุก
อีกเครื่องมาให้ประแจแล้วเพราะอีกเครื่องนี้มันกด คอมเมนต์นะอ่านได้นะแต่ย่าตอบไม่ได้ ก็ไปเอาอีกเครื่องนึง
ไทยทุกส่วน
ตอนนี้ก็ทิ้งไอ้เสือตัวนี้ไม่ได้ไอ้เสือตัวนี้แสบมาก ถ้าทิ้งไว้แป๊บนึงคือก็รื้อของเล่นนี่นั่น เออมื้อเย็นนี่ต้องแบ่งหน้าที่กัน วันนี้พ่อไม่อยู่ด้วยไม่มีใครชวนเล่น <laughs> เอาลมหายใจเข้าก่อนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเจ๊ปุ๊กจะฟังลมหาย
ไปค่ะ
ลมหายใจ
ดมดอกไม้ บาน ผู้ผ้าใหญ่ค่ะ ผู้ชายของเย็น ในหน้าผาผา บางเรา
ทำไมต้องหมุนหัวเนี่ยหัวอยู่นิ่งๆดิ
ไม่
เอ้าหมุนหัวเดี๋ยวก็หัวทิ่มไปหรอก <laughs> เอาฝ่าย Little Duck ได้ไหม
เกยกอไก่
ไปเรื่อยไปเรื่อย
คอไข่อยู่ในเรา
เออ
เขาขวดของเรา
อืม
คอไข่เขานะ
อืม
คอคนหึงคัง
อืม
คอคังคังฝา
อืม
งูใจกะ
อืม
คอดานใจดี
อืม มีผู้ช่วยแล้วย่าจะรอดไหมเนี่ย
เราชิงดีจัง เขาช่างวิ่งหนี
<laughs> ย่าจะติด
น้องโซ่กาที่เขาก็เจอคู่กัน
คลิปเหลืองไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีกะนะชอเชอนะ
เราหญิงโสภาดอจะตาสมพันดอปตาหุ่นหัน
เออ
โอ้ท่า ฐานต้อง นอนแล้ว
เอานอนได้ไงล่ะ อาหารยังไม่ย่อยเลย
ก็เอ้ยกอไก่
ต้องยืดพุงก่อนบริหารพุงก่อน
ก็เอ้ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเราขอหัวท้องเรา ขอคายเข้านะขอคนขึงข้างขอระฆังข้างฝา
เสียงเด็กด้วยเนี่ยตายละ
ไม่รู้ใจ
เสียงเด็กมันจะโดน
กา อาการใช้ดี
<laughs> จะโดนใบเหลืองไหมเสียงเด็ก
เธอหิงดีดัง
เป็นยามเหมือนกันนะเนี่ย YouTube
เธอหิงดีดังจอช้างวิ่งหนี
อืม
เราโชว์กันที่ก็ไปเจอหูกัน
อืม ไม่เอากะเนี่ยชอเชยเฉย
เรายิงโชว์ว่า มึงมีกะด้วย
ๆไม่มีกะถ้ากะก็เป็นเม็ดเม็ดเหมือนย่าเนี่ยเป็นกะ เป็นกะเป็นไฟเป็นฝ้ากะ
ประเทศไทย
กระเออกระนะรอเรือนะกระ
รัก ไทย
อีกแล้วเพลงเดิมอีกแล้ว
ชาติก็
อืม
ไทยทุกส่วน
ย่าไม่กล้ากดไฮไลท์เลยเพราะวันนี้
ง
กิจกรรมอยู่กับเด็กเยอะ
งง ของชาติไทย
เออ อืม
ชาติก็
จะชวนกินข้าวก็ไม่ทัน
ไทยทุกส่วน
เพราะว่าอยู่กันแค่นี้
มันงง ง
อืม
ชาติไทย
นี่มาไฮไลท์อันนี้ดีกว่า สวยๆอ่ะ
ไทยทุกส่วน
นี่โต๊ะเครื่องแป้ง
ของ
เจ้าของไม่อยู่เดี๋ยวเจ้าของออกมา
ไทย โอ้ชาติ ไทยทุกส่วน
อืมแม่ก็สรรหาซื้อมาให้อ่ะ อืม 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 เหมือนจะซื้ออะไรแล้วก็แถมมั้งเนี่ยนะ เออ น่ารักดี